The Hero คนต้นแบบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ The Hero คนต้นแบบกับฮันนี่นะคะ เราเจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์พร้อมเรื่องราวดีๆนะคะ วันนี้เป็นเรื่องราวของบุคคลท่านหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างมากมายนะคะ แต่กว่าจะมีวันนี้ได้ต้องบอกว่าผ่านสิ่งที่ยากลำบากในชีวิตมาแล้วนะคะ แต่ทุกวันนี้ค่ะก็กลายเป็นนักธุรกิจระดับแนวหน้าระดับพันล้านของประเทศไทยนะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักค่ะ และท่านผู้นี้นะคะ ปัจจุบันก็ทำงานเพื่อสังคม แล้วก็ได้มีการเขียนหนังสือเป็นอาหารสมองถ่ายทอดแง่คิดดีๆ แง่มุมที่น่าสนใจให้กับประชาชนทั่วไปนะคะ ให้กับผู้อ่านนั่นเองค่ะ วันนี้ทางรายการก็ได้รับเกียรติจากคุณวิกรมกรมดิษฐ์ผู้ที่บุกเบิกและก่อตั้งอมตะนครค่ะ
กรุงศรี SME ให้ธุรกิจคุณก้าวต่อไป โทร 022082900 หรือ 1572
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณวิกรมคะขออนุญาตเริ่มคำถามแรกด้วยการถามว่าตอนนี้คุณวิกรมทำงานดูแลรับผิดชอบอะไรเป็นหลักคะ
ตอนนี้รับดูแลทางด้านเกี่ยวกับมูลนิธิเป็นหลัก นะครับก็ประมาณสักน่าจะสัก 70-80% ของเวลาก็จะใช้กับมูลนิธิ มูลนิธิก็ดูแลทางด้านเรื่องสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ทำเรื่องหนังสืออาหารสมอง ทำเรื่องศิลปะรากเหง้าของอดีตเรา ก็เน้น3อย่าง
ค่ะ
ที่ไปทำ
เป็นการทำงานเพื่อสังคมนั่นเอง
ก็มันก็ไม่เชิงนะก็คิดว่าทำไปก็เพราะว่ามีความรู้สึกว่า สนุก แล้วก็มีความสุขกับมัน ตอนนี้อายุมากแล้วเราก็ไม่อยากที่จะต้องไปยืนอยู่บนผลประโยชน์อะไรต่ออะไรอืม
ค่ะ ค่ะเป็นการคืนกำไรให้กับสังคมนั่นเองนะคะหลายๆอย่างที่คุณวิกรมได้ทำจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยที่เราได้มีโอกาสมาเปิดบ้านคุณวิกรมแล้วก็มาพูดคุยกันต้องการให้ผู้ที่รับชมรายการเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจ
อืมอืม อืมอืม อืม อืม
ในการดำเนินชีวิตนะคะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเรียนถามคุณวิกรมว่าในทุกๆย่างก้าว มีสิ่งที่เกิดขึ้นมากมายนะคะตั้งแต่เล็กจนโตไม่ว่าคุณวิกรมนั้นต้องเริ่มทำงานตั้งแต่อย่างอายุน้อยๆประถมหนึ่งก็ทำงานแล้วหรือว่าตัดสินใจไปเรียนต่อถึงต่างประเทศ
อืม อืม อืม
นะคะมีหลายเรื่องด้วยกันอยากจะเรียนถามว่า ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยนะคะประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมันสอนอะไรเรา
หนึ่งทำให้เรา รู้จักว่าตัวตนของเราเนี่ยควรจะต้องทำอะไร อันนี้ก็คงได้มาจากทาง คุณพ่อ ฉะนั้นไอ้สิ่งที่เรามันได้รับมาตั้งแต่เด็กคือรู้จักตัวเรา ว่าเราต้องมีความรับผิดชอบตรงนั้นก็อันหนึ่ง อีกอันหนึ่งที่ได้มาก็คือคุณแม่เนี่ยสอนให้มัธยัสถ์ นะฮะจะใช้อะไร จะ ทำอะไรเนี่ยมันต้องควรให้แบบว่าไม่รู้จักฟุ่มเฟือยแล้วให้เหมาะสม เราอยากได้อยากมี เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทำธุรกิจตัวเอง คือที่เริ่มต้นเนี่ยเริ่มตั้งแต่ยังไม่ถึงป.1 เลยก็ขายถั่วคั่ว แล้วก็ตอนมาสักป.3 เนี่ยก็เทคโอเวอร์ ร้านของป้านะตรงนั้นก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบแล้วก็อยากได้อยากมี แล้วก็เก็บเงินที่จริงตั้งแต่ป.1 มาถึง ตอนอายุสัก4 ขวบ 5 ขวบเก็บมาถึงตอนสัก14 ขวบตอนนั้นได้เงินตั้งประมาณ10,000นะ ของสมัยนู้นน่ะ
โอ้โหเยอะมากเลยนะคะ
เพราะว่ารถจี๊ปคันหนึ่งนี่ประมาณสัก 40,000 นะมั้ง
ค่ะ
ตอนนั้นเราก็ได้เงินเยอะเพราะจากการที่เราเป็นเจ้าของร้านเองแทนที่เมื่อก่อนนี่จะรับเฉพาะคอมมิชชั่น ตรงนั้นก็ได้ความรู้สึกว่าอยากได้อยากดี
ค่ะ
แล้วก็ร่ำรวยมีความรู้สึกมันเป็นสิ่งอะไรที่วิเศษมาก
ทีนี้ทำไมถึงอยากเป็นพ่อค้าอยากทำธุรกิจคะเพราะว่าถ้าเกิดมองย้อนกลับไปในวัยเด็กสมัยป.1 ป.2 เนี่ยส่วนมากคือจะต้องไปเรียนหนังสือหรืออาจจะไปเล่นใช่ไหมคะทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ
เล่นก็คงไม่ค่อยได้เล่นฮะเพราะว่าที่บ้านงานเยอะมาก เริ่มตั้งแต่ตอนเช้าเลยเนี่ยต้องไปซื้อกับข้าว
คือครอบครัวใหญ่คุณวิกรมเป็นคนโตหรือเปล่า
ก็เยอะพนักงานคนงานเยอะมากฉะนั้นตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยมันก็เป็นงานที่เราต้องทำถ้ากลับมาก็จะต้องอาบน้ำให้น้องทำให้น้องทานข้าวแล้วก็ต้องรีบไปที่โรงเรียนแม้กระทั่งเปิดบ้านทำอะไรต่ออะไรเอาของเขิงไปตั้งหมดพอทำธุรกิจของที่บ้านเสร็จก็ต้องรีบไปทำธุรกิจของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ากลางคืนก็จะต้องไปหนังกลางแปลงไปขายของเพราะไอ้การเล่นเนี่ยมันคือความสนุกแต่เราไม่ได้สนุกกับตรงนั้นเราสนุกกับรายได้ของเรา
อืม
เราสนุกกับไอ้ผลประโยชน์ที่เราได้มาเนี่ยมันเงินมันโอ้โหมัน
ค่ะ เป็นหมื่นเลย
คราวนี้ได้มาวันหนึ่งวันหนึ่งก็หลายบาทหลายบาทรวมรวมรวมแล้วมันก็เป็นตังทองไงไอ้เหรียญตังสลึงกับตัง50 สตางค์เป็นตังทองดูแล้วมันเป็นกอบเป็นกำ
หนักเลย <chuckles>
แล้วก็ข้อสำคัญที่สุดคือ ผมว่ามันตัวเลขในแบงก์
ค่ะ
มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพราะว่าเราก็มีความรู้สึกนั่นคือของของเราเราไม่ต้องกลัวใครมาขโมยเพราะเคยถูกแม่โกง ตอนสมัยเอาไอ้เงินครั้งแรกที่ได้จากกุดจีนเนี่ย นั่นไปฝาก40 บาท
ค่ะ
แล้วถึงเวลาก็จะไปเบิกแม่แม่ก็โกงเลยบอกเอ้าแล้วไอ้ที่เองกินทุกวันไม่ใช่เงินของเองเหรอ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราไม่มีความมั่นใจกับแม่แต่แบงค์
อืม
มีสมุดฝากธนาคารมาให้เราเนี่ย
ค่ะ
มันมั่นใจมันมีความสุขกับตัวเลขมันมีความสุขกับไอ้เงินสดที่เรานับ เราได้สัมผัสกับเงินนี้ก่อนที่จะเอาไปเข้าแบงค์แล้วเข้าแบงค์เนี่ยตัวเลขมันเป็นตัวดำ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 เกิดมาไม่เคยไปเบิกเงินจากที่แบงค์มาใช้เลยเกิดมาคือเป็นคนที่มีเท่าไหร่ก็จะเก็บ
ค่ะ
ไอ้ตรงนั้นเป็นความสุข
ค่ะก็เลยขยันทำงานแล้วก็เก็บเงิน
ไปทำงานตรงนั้นสอนให้เราก็เลยว่าหนึ่งมีความรับผิดชอบในหน้าที่อันที่สองมีความมัธยัสถ์อันที่สาม อยากได้ อยากได้อยากดี
ค่ะ ฉะนั้นคืออย่างนี้เราคงจะเริ่มรู้แล้วว่านี่แหละอาจจะเป็นอีกหนึ่งงานที่เราสามารถทำได้ การเป็นพ่อค้า การเป็นนักธุรกิจ
อือฮึอือฮึอือฮึ
ฉะนั้นพอเราประสบความสำเร็จในช่วงป.3 อะไรประมาณนี้เนี่ยนะคะจากนั้นไปเราเลยเลือกที่จะเรียนสายนี้หรือเปล่า
อืมอืมอืม ไม่ใช่พ่อเนี่ยต้องการให้ไปเรียนพาณิชย์
ค่ะ
เพราะว่าพ่อไม่มีนโยบายเรียนให้เรียนหนังสือตั้งแต่เด็กละ ตอนเด็กๆเนี่ยไอเราเนี่ยชาวบ้านเขาเรียนกัน7 ขวบไอเรา5 ขวบก็ไปเรียน ขอพ่อไปเรียนพ่อก็ไม่อยากจะส่งไปเรียน ขอเรียนจนกระทั่งจบป.4 พ่อก็บอกพอแล้วเถอะกลับมาช่วยบ้าน แล้วก็ขอไปกราบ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 แกเรียนป.7 ก็ไปกราบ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 อีก แล้วก็เรียน whatever ที่ไปเรียนต่อเนี่ยไปขอพ่อแต่พ่อต้องการให้ไปเรียนตอนนั้นเนี่ยที่จริงก็ไม่ได้เคยคิดว่าอยากให้ไปเรียนหรอกเพราะตอนนั้นก็อยากให้ทำงานแล้ว
ค่ะ
แต่สิ่งที่ประเด็นที่พ่ออยากให้นั่นคือว่าเอ้ยเราเป็นคนจีนนะ อะไรก็ได้ที่ทำแล้วมันเป็นการเรียนรู้วัฒนธรรม มีความเข้าใจเป็นคนจีน นะเขามีความรู้สึกว่าตัวเขาเป็นคนจีนฉะนั้นก็เลยส่งไปเรียนแล้วไปเรียนนี่ห้ามเรียนนาน <laughs> รีบไปเรียนที่ว่าเขียนยังไงพูดยังไงเสร็จแล้วก็เรียน
ค่ะ
พาณิชย์สักหน่อยก็กลับมาพอแล้วมาช่วยทำงาน
อืม
พ่อไม่มีนโยบายให้ไปเรียนหนังสือ
ค่ะ
แต่ไอสาเหตุที่เราไปเรียนหนังสือก็เพราะว่า
คือเราอยากเรียนเอง
คือเรารู้อะว่ามันเหนื่อยอะในไร่อะ เพราะเราโอ้โหมันร้อนแล้วเราทำงานเหมือนคนงาน มือแตกร้อนตั้งแต่เด็กมือนี่ด้านหมดเลยแหละฉะนั้นวิธีที่จะฉีกตัวออกมาก็คือต้องเรียน ก็พยายามจะเรียนก็ไม่ได้เป็นคนที่เรียนเก่งอะไรมากแต่ก็เรียนโอเคเพราะว่างานมันเยอะ แต่สุดท้ายก็คือว่าเบี้ยวพ่อ
เบี้ยวยังไงคะ
เบี้ยวก็คือไม่บอกพ่อว่าเรียนอะไร
อืม
พ่อส่งเงินมาเนี่ยใช้ประหยัดมากด้วยความที่ประหยัดประหยัดของประหยัดเลยกางเกงเนี่ยก็ไม่เคยซื้อกางเกงก็ไปขอพี่ชายลูกของป้ามาแล้วกางเกงเนี่ยนะไอ้ตะเข็บที่เขาเย็บไว้อะ
ค่ะ
ไอ้เรามันกำลังโตใช่ไหมโอ้โหไปต่อตั้ง3 ครั้งจนกระทั่งมันแทบจะหลุดออกมาแล้ว
ค่ะ
นั่นน่ะก็คือเอาเงินที่เราจะต้องไปจ่ายกางเกงนั่นน่ะมาจ่ายเป็นค่าอาหาร
อืม
แล้วก็ไอ้กางเกงก็คือไปขอเข้ามาขอพี่ชายมาเพราะถามว่าทำไมถึงไปขอพี่ชายมาเพราะว่าตั้งแต่เด็ก กางเกงที่ใส่เนี่ยคือมาจากพวกเขา
ค่ะ
<laughs> ลูกของป้าไง มันก็เลยกลายเป็นมัธยัสถ์ไอ้สิ่งที่เมื่อกี้ที่บอกว่าได้มาตั้งแต่เด็กนะก็นำไปใช้
ส่งต่อถ่ายทอดกันมา ค่ะ
ตอนที่ ไปเรียนหนังสือ คราวนี้ไอ้ตอนที่ไปเรียนหนังสือนะมันก็มีความเป็นคนมีวิสัยทัศน์มาตั้งแต่เด็ก ต้องการที่จะ เรียนรู้อะไรเยอะๆเรียนรู้อะไรมากๆ เขาให้ไปเรียนในสิ่งที่เขามาทำธุรกิจก็ไม่เอาแต่ตอนนั้นจริงๆแล้วก็อยากจะกลับมาเหมือนกัน มาช่วยพ่อก็คือเรื่องของเป็นวิศวะ เกษตรคำว่าวิศวะเกษตรก็คือเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรอะไรในเกษตรเนี่ยแทรกเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะต้องเรียนพวกนี้หรือไม่ก็เป็นวิศวะชลประทานคือมันอยู่ในคณะเดียวกัน
ค่ะ
ก็ไปพวกนั้น คราวนี้พอทำไปทำมาตอนหลังไปทะเลาะกับพ่อ เพราะว่าแม่มีปัญหากับพ่อทะเลาะไปทะเลาะมาก็เลย ไม่อยากกลับมาละก็เลยเปลี่ยนจากวิศวะเกษตรเป็นวิศวะเครื่องกล
อืมค่ะ
คราวนี้ไอ้ตรงนั้นน่ะเป็นการฉีกชีวิตว่า ไม่ต้องการกลับมาทำงานพวกนี้อีกละ พอเป็นวิศวะเครื่องกลพอตอนนั้น ก็ไปขอรัฐบาลเพราะว่าไม่มีเงินพ่อไม่ส่งเงินน่ะ ไม่ส่งเงินก็เลยต้องไปขอเงินก็ไปขอทุนไปขอทุนของรัฐบาลเรียนก็เรียนจนจบเสร็จ ก็จะไปต่อวิศวะเครื่องกลแต่มันยากตอนนั้นคนมันเข้ากันเยอะแล้วไอ้เราก็บ้ายี่ห้อ มหาวิทยาลัยที่ต้องดี top เพราะว่าเราเรียนเบอร์หนึ่งของประเทศไต้หวัน
ค่ะ
เราเป็นคณะที่ดีที่สุดของในมหาวิทยาลัยเราก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเอาเราชอบนักบิน เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยก็ชอบเครื่องบินก็เลยไปต่อวิศวะอวกาศที่มหาวิทยาลัยทอรอนโต คราวนี้ประเด็นก็คือว่าตอนนั้นเราเงินก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ค่ะ
บอกว่าให้ไปเรียนโดยที่แบบไม่มีทุนการศึกษาก็ไม่ไหวตรงนั้นก็เป็นเหตุให้เลยคือเขา accept ที่จะไปเรียนต่อละ วิศวะอวกาศ เราก็คิดว่าตอนนั้นก็จะไปทางนั้นน่ะก็คิดว่าไม่อยากจะกลับมาทำงานละ แต่ประเด็นก็คือไม่มีตังค์ที่จะไปจ่ายค่าเราเรียนแล้วบอกว่าให้เรียนไปทำไปเราก็ไม่ใช่พวก genius
อืม
เราก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเรียนก็ต้องตั้งใจเรียนอันนั้นก็เลยเป็นเหตุว่ากลับมาทำงานเมื่อปี
ค่ะ
1975 เพื่อจะหาเงินไปเรียนต่อปริญญาโท
โอ้เป็นเหตุให้กลับมาประเทศไทยนั่นเองนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะว่าวันที่คุณวิกรมกลับมาสู่ประเทศไทยแล้วงานแรกที่ทำคืองานอะไรนะคะแล้วก็ทำไมถึงก้าวมาทำธุรกิจนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครได้นะคะช่วงหน้าค่ะ
ใช่ ใช่ ให้เงินไปก้อนหนึ่งสร้าง อาณาจักรขึ้นมาใหม่ เป็นบริษัทที่ไอเราลงทุนก่อน 100% 3 ปี 5 ปี ถ้าเกิดว่าอยู่ทำประสบความสำเร็จ ขายหุ้นให้ at cost
อืม
ในราคาตรงนั้น
ค่ะ
แล้วอยู่ก็เป็นเท่าแก่ วันนี้ชื่ออมตะเนี่ย ลูกค้าเนี่ยเห็นปุ๊บเขาก็กล้าที่จะทำธุรกิจด้วย
ค่ะ
แบงก์เห็นปั๊บเขาก็กล้าที่จะปล่อยเงินโดยไม่มีอะไรค้ำประกัน
The Hero คนต้นแบบ